เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova กับรายการส่องการ์ดแชมเปี้ยนและ keyword ใหม่ในเกม Legends of Runeterra ใน part ที่ 3 ก็หลังจากที่ทาง Legends of Runeterra Official ได้ปล่อย Legion ใหม่ล่าสุดอย่าง Bilgewater มานะครับ และ Legion 6 Legion เก่านั้นก็มีแชมเปี้ยนกัน 5 คนเข้าไปแล้ว ซึ่งสำหรับ Legion ใหม่ที่เข้ามานั้นก็ยังมีการ ใส่การ์ดแชมเปี้ยนหรือเพิ่มการ์ดแชมเปี้ยนเข้ามาให้เรารับชมได้เรื่อยๆเนาะ ซึ่งสำหรับวันนี้ครับเราจะมาเริ่มกันกับ Fizz เพิ่มสีสันให้กับเมืองแห่งท่าน้ำและโจรสลัดครับโดยความสามารถเมื่อเรา cast spell การ์ดใบนี้จะได้รับความสามารถ Elusive และหยุดผลจาก spell ที่อีกฝ่าย target ใส่การ์ดใบนี้ทั้งหมด ดูจาก insert เลยครับ คืออีกฝ่ายนั้นร่าย Mystic Shot เข้าหา Fizz แต่พอเราใช้การ์ด spell Mystic Shot นั้นหายไป และ Fizz ก็ยังได้รับความสามารถ Elusive อีกด้วย ซึ่งด้วยความสามารถนี้ครับทำให้ Fizz นั้นเป็นแชมเปี้ยนที่มี cost น้อยแต่ว่าบอบบางนะ เพียงแต่ว่าด้วยมีความสามารถนี้ครับทำให้เขานั้นมีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่ง ไม่เหมือนกับทีโมครับถ้าเกิดทีโมโดน Mystic Shot นี่คือลาโลกไปแล้ว และก็เพื่อให้ตรงธีมกับ Bilgewater ที่โจมตีไปพร้อมกับการร่าย spell นะครับ ดังนั้นแล้วเงื่อนไขในการ level up ของ Fizz ก็คือ ถ้าเกิดเรา cast spell 6ใบขึ้นไป การ์ดใบนี้จะ level up เปลี่ยน stat จาก 2-1 เป็น 3-2 ความสามารถเก่าคงเดิมเพิ่มเข้ามาคือ Nexus Strike Create Chub the Water และถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่น League of Legends นะครับ จะรู้ว่า Chub the Water คือ ulti ของ Fizz ในเกมเกมนั้น ซึ่งในเกม LOR นี้ Chub the Water คือ Spell Slow ซึ่งมีร่าย4นะครับ ความสามารถคือใส่ debuff Vulnerable ให้กับอีกฝ่าย จากนั้น Summon Long Touch ซึ่งความสามารถ Keyword Vulnerable นี่ก็สามารถไปตามหาอ่านหรือว่าตามหาดูได้นะครับในคลิปของ Century ที่ผมเคยทำเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไว้ตรงมุมขวานะ แล้วก็ Long Touch เองก็เป็น unit ของ Fizz ครับร่าย4ได้ 5-1 พร้อมกับความสามารถ Overwhelm นั่นเอง คือ Chub the Water ในเกม League of Legends เนี่ย มันคือการโยนเหยื่อเข้าไปและสร้างพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในพื้นที่นั้นและครบเวลาของ skill ที่กำหนด Long Touch ก็จะเข้ามางาบเหยื่อพร้อมกับสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย และในเกมนี้ก็ยังคงสานความเป็น League of Legends ครับ โดยการที่ตัวเหยื่อนั่นคือ Vulnerable แล้วก็การทำ damage ด้วยการงาบคือการที่ Long Truth นั้นมี Overwhelm นั่นเอง โอเค และความชอบของผมที่มีให้กับ Riot ในการ เล่นเกม Legends of Runeterra ก็คือการที่เขานั้นพยายามใส่ความเป็น League of Legends เข้ามาในเกมการ์ดของเขาด้วย อย่างการ์ดใบนี้ครับ ร่าย4เป็น Fast Playful Trickster ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น skill E ของ Fizz นะ ที่พอเขาใช้ skill แล้วเขาจะ ไม่โดนผลจาก effect skill ของอีกฝ่าย ก็ด้วยความสามารถ remove attacking ally from combat to rally ก็คือการ remove ally ที่ทำการโจมตีของเราครับ กลับมา back row จากนั้นเราก็จะได้รับความสามารถ rally เพื่อให้ unit ของเรานั้นได้โจมตีกันอีกรอบ ไว้ใช้ตอนไหนเหรอ ไว้ใช้ตอนที่เราคิดว่าการโจมตีหรือการบล็อกเนี้ยมัน trade ไม่คุ้มเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นการบล็อกอาจจะดีก็ได้ คือเรานั้นสามารถเอา unit ของเรากลับคืนมา โดยที่เรานั้นไม่เสีย unit ตัวนั้น แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นก็ไม่สามารถทำ damage กับเราได้ เพราะมีโซนสีฟ้ามาป้องกันเราอยู่ อีกทั้งเรายังได้ Rally หรือ Attack Token ครับทำให้เรานั้นสามารถโจมตีสวนอีกฝ่ายได้นั่นเอง โอเค ต่อไปกันกับ unit 3ใบครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าในโลก Runeterra เนี้ยใต้ผืนน้ำของ Bilgewater ที่แสนจะเน่าเฟะ ยังมีสิ่งมีชีวิตแสนน่ารักอยู่ อย่างพวกเขาครับ Shell Shocker ได้1ได้2 1 กับความสามารถ keyword ใหม่ Astute Astute เป็น keyword ที่ถูกเพิ่มเข้ามาพร้อม Fizz ครับ ความสามารถก็คือ unit ที่มีความสามารถ Astute นี้หากถูก summon ขึ้นมา เราจะได้รับ spell mana เพิ่มขึ้นมา1 spell mana อาจจะเหมาะกับ deck ของ Karma หรือ deck ที่เน้น spell อย่าง Bilgewater นี่ก็น่าสนใจน่าดูนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีสิ่งมีชีวิตปะการังน่ารักอีกนั่นคือ Coral Creaturist กับร่าย2ได้ 1-2 ความสามารถ Astute เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ขึ้นมา Create spell ที่มี cost 1แบบ random เข้ามาไว้บนมือเรา และด้วยความสามารถ Astute นี้ครับทำให้ spell ที่ถูก create ขึ้นเนี่ยเราสามารถใช้ spell ใบนั้นได้เลย และความน่ารักสุดท้ายในส่วนของ Fish นะครับก็คือได้ 3 ได้ 06 Bubble Bear ความสามารถ Astute และ Elusive เป็นตัวบล็อกธรรมชาติครับ ไม่สามารถใช้ในการโจมตีอะไรได้เลย แต่ถ้าเกิด buff ก็ไม่แน่หรอกนะ คือด้วยความสามารถของ Bubble Bear เนี่ย การที่มี Elusive ทำให้เขานั้นสามารถป้องกัน unit จาก Ionia ที่ชอบเน้น Elusive ได้ และการ์ดใบนี้ก็ยังเป็นตัวที่มีเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับคาได้ดังนั้นแล้ว เราสามารถใช้การ์ดใบนี้ป้องกันเพื่อให้ไปถึงช่วง mid game ได้อย่างง่ายๆเลย แต่เราลองมาคิดดูว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้มีความสามารถ Regeneration เนี่ยอาจจะโกงกว่านี้นะได้3มีได้3เลือด6มี Regeneration เนี่ยน่าจะน่ารำคาญน่าดู และหลังจากที่พวกเรานั้นได้พบกับความน่ารักในพื้นมหาสมุทรนะครับ ต่อไปเราจะมาพบกับความน่ากลัวใต้ผืนน้ำนี้มั่ง นำทัพมาโดย Nautilus ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเล แชมเปี้ยนราย7ได้ 0-12 พร้อมความสามารถ Tough และ Fearsome อ่ะ งงเลยสิว่าแชมเปี้ยนพลังโจมตี0แต่มีความสามารถ Fearsome มาทำไม เรามาลองฟังกันครับ จริงๆแล้วแชมเปี้ยนที่มีพลังโจมตี0ในตอนนี้ก็มีเพียงแค่บรอมเนาะ แต่ว่าอันนี้คือใหญ่กว่าบรอมอีกครับ stat ใหญ่กว่าบรอมมากๆ มาดูเอฟเฟกต์พิเศษเขากันดีกว่า เมื่อการ์ดใบนี้ level up ครับทำการสับ Copy Ally ของเราที่โดน toast ในเกมนี้กลับเข้าสู่ deck โดยที่ ally นั้นต้องมี cost 4หรือมากกว่า โอเค ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า Nautilus นั้นเล่นกับ keyword Toast ได้ ซึ่งเป็นความสามารถของ Maokai ดังนั้นแล้วพี่ใหญ่คนนี้คงจะน่าจะไปเล่น deck เดียวกับ Maokai ได้แน่นอน ผมว่าถ้าเกิดเราลองฟังไปเรื่อยๆครับ มันจะเริ่มมีความเชื่อมโยงระหว่าง Nautilus กับ Maokai มากขึ้นเรื่อยๆ โอเค แต่เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องนั้น เงื่อนไขอย่างไรว่าเอาของเขาครับ เมื่อเรา deep หรือดำดิ่ง Deep คือ keyword ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาให้กับ Bilgewater กันอีกแล้วครับท่าน คือ unit ที่มีความสามารถ Deep เนี่ยจะมีพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 3 หากการ์ดใน deck ของเรามี 15 ใบหรือต่ำกว่า นี่ไง เราถือต้องมีความสามารถ Toast Toast คือการผ่าน deck ตัวเอง และยิ่งเราผ่านมากเท่าไหร่ unit ของเราที่มี Deep ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และการที่ใน deck เรามีทั้งหมด 40 ใบนะครับ และการที่การ์ดเราเหลือ 25 ใบ เอ้ยเราเหลือ 15 ใบนั้นก็แปลว่าเราต้องโดน toast ไปแล้วประมาณ 25 ใบขึ้นไป ซึ่งมันก็ตรงกับเงื่อนไขการ level up ของ Maokai ครับ คือ unit เราตาย หรือว่าการใน deck เราโดน toast เนี่ยครบ 25 ครั้งเขาก็จะ level up ดังนั้นแล้วนี่จะเป็นการเกื้อหนุนกันระหว่างยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลกับพี่ใหญ่แห่งผืนป่านะ โอเค เราจะมาดูหลังจาก Nautilus Level Up ครับ เปลี่ยนจาก stat 0 12 กลายเป็น 13 13 นี่คือแชมเปี้ยนที่มีพลังโจมตีและพลังชีวิตดั้งเดิมสูงที่สุดในเกมนี้หนักกว่าที่ในแม่อีกพี่ มาพร้อมความสามารถ Tough และ Fearsome เช่นเคยครับ เพิ่มมาคือ Sea Monster Ally ของเราจะมี cost ลดลง 4 Sea Monster คือ unit เผ่าใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ บอกเลยว่าแต่ละตัวนี้จ้าบทั้งนั้นเลย โอเคครับสำหรับ Nautilus นั้นมีการ์ดเวทมนต์เปิดเผยมา 1 ใบ นั่นก็คือ Riptide เป็นการ์ด Fast ครับร่าย4ความสามารถคือ Stun Enemy 1 ตัว แต่ถ้าเกิดเรามี Nautilus อยู่ในสนาม Suffer การ์ดใบนั้นเข้าไปใน deck อีกฝ่ายแทน ทีนี้การ Suffer เสร็จปุ๊บอาจจะดีตรงไหน มาดูกันว่าหลังจากที่เรานั้น Suffer ตัวนั้นเข้าไปแล้ว และเรา toast การ์ดจน Maokai ของเรา level up พอดี อีกฝ่ายนั้นอาจจะเสียการ์ดที่โดน suffer นั้นออกไปจาก deck เลยก็ได้ เพราะความสามารถของ Maokai คือการ obliterate การ์ดบน deck ของอีกฝ่ายเนี่ยให้เหลือเพียงแค่4ใบเท่านั้น ก็ลองคิดดูครับว่า combo คู่นี้จะโหดขนาดไหน โอเค มาดูกันกับ unit ปกติกันดีกว่า กับ Dash Dagger อ่านยากเนาะตัวนี้ ได้ 1 ได้ 2 1 ครับ เมื่อการเป็นที่ถูก summon ขึ้นมา toast การ์ด3ใบ ก็เป็น unit ที่ค่อนข้างน่ารักนะ toast การ์ด3ใบให้เราด้วย คือตอนแรกผมคิดว่า toast เนี่ยจะเป็นความสามารถที่เป็นข้อเสียนะ แต่พอ Nautilus มาเนี่ยผมว่าน่าสนุกแล้วแหละ และอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบเล่น Nautilus กับ Maokai อยู่แล้วครับดังนั้นแล้ว deck นี้น่าจะเป็น deck แรกที่ผมได้ลองก่อนที่จะไปลอง Lee Sin นะ ตามความคิดเห็นของผมนะ โอเคครับ มาดูกันกับร่าย4ได้ 4 4 The Beast Below unit ตัวแรกที่เป็น Sea Monster นี่ครับดู Splash Art ของเขาเป็น unit ตัวใหญ่มาก ใหญ่โคตรๆดูเทียบกับเรือดิ คือผมชอบอะไรประมาณเนี้ย ผมชอบสิ่งมีชีวิตที่มัน epic อะ epic กว่าความเป็นจริงอะ คือดูจากความ epic ของมันก็คือปากใหญ่สีดี โทนสีดีมาก ผมชอบจริงๆ มาห้องความสามารถดีครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเรานั้นมีการ์ดใน deck ต่ำกว่า 15 ใบ การ์ดใบนี้ก็จะได้รับ stat เพิ่มขึ้นมา 3-3 จากร่าย4ได้ 7-7 และถ้าเกิดเรามี Nautilus ที่ level up ก็เปลี่ยนจากร่าย4ได้ 7-7 กลายเป็นร่าย0ได้ 7-7 นะครับ ดังนั้นแล้ว big big มาแน่นอน big ใหญ่มากอะ Big Bilgewater เนี่ยน่าจะใหญ่สุดๆเลยล่ะ โอเค ไปดูกับ Sea Monster ตัวที่ 2 ครับ กับ Shipwreck Hoarder อ่านผิดขออภัยนะ บอกเลยว่าไม่ได้ทำ insert มาก่อน คือเห็นการ์ดปุ๊บนี่คืออยากทำปั๊บเลย ร่าย 7ได้ 7-5 ครับ กับความสามารถ Deep เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ขึ้นมา toss การ์ด2ใบ จากนั้น Shuffle การ์ด Treasure หรือการ์ดสมบัติเข้ามาใน deck เราอีก 2 ใบ Treasure คืออะไร เดี๋ยวตามไปดูกัน แต่ก่อนอื่นมาพูดถึงการ์ดใบนี้ก่อน Salvage ครับร่าย 4 เป็น Burst toss การ์ดใน deck เรา 2 ใบ จากนั้นจั่วการ์ดขึ้นมา 2 ใบ มันจะเหมือนกับกองปริศนาของจริงเนาะที่ discard 2ใบแล้วจั่วการ์ด2ใบ แต่นี้เป็นการ toss แทน มาเพิ่มความสามารถให้กับเหล่า Sea Monster และการ์ดของพวกเมาคายได้อย่างดีเยี่ยมเลย โอเคครับ เรามาดูในส่วนสุดท้ายของ Nautilus กันดีกว่ากับเหล่า Treasure หรือการ์ดสมบัติ ในตอนนี้จะมี 3 ใบนะครับ นั่นก็คือ Treasure Trove Treasure Tone Treasure Trophy อ่านยังไงก็ช่าง <laughs> ร่าย 5 เป็นการ์ด slow ครับ เมื่อการ์ดใบนี้โดน toss จั่วการ์ดใบนี้ขึ้นมาแทน อ่ะ นี่ไง นี่คือความพิเศษของการ์ด Treasure ครับ คือการ์ด Treasure ที่โดน toss ไปเนี่ยจะกลับขึ้นมือเราแทน และเมื่อเราใช้เราก็จะได้รับความสามารถที่สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ อย่างกล่องสมบัติใบนี้ครับ Create การ์ดแบบสุ่มขึ้นมาในมือเรา 5 ใบ พวกมันจะมี cost 0และจะหายไปเมื่อจบ turn หรือความสามารถ fleeting นั่นเอง มาดูกับสมบัติชิ้นที่ 2 ครับร่าย 5 เป็นการ์ด slow Keel Breaker Keel นี่แปลว่ากระดูกงูนะครับ ก็ด้วยความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้โดน toss จั่วการ์ดใบนี้ขึ้นมาแทน บอกแล้วว่า Treasure จะเป็นการ์ดอะไรในแนวนี้ deal 5 damage ใส่ all unit นี่มันคือรุ่นพี่ของ Avalanche เลยนะ Avalanche ก็คือร่าย4 deal 2 damage ใส่ all unit เช่นเดียวกัน แต่นี่คือร่าย 5 แต่ว่า deal 5 damage เลยทีเดียว ผมว่าในอนาคตจะมีการ์ดที่มาเพิ่ม Treasure ใน deck มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ใบเดียวนั่นก็คือพี่งูใหญ่นั่นเอง ต่อไปกับการ์ดใบสุดท้ายครับกับ Plant Worm Egg ร่าย 5เป็นการ์ด slow ไข่ของ Plant Worm นั้นทำอะไรได้ เมื่อการ์ดใบนี้โดน toss จั่วการ์ดใบนี้ขึ้นมาแทน เมื่อร่ายปุ๊บ summon Vicious Plant Worm ขึ้นมา 3 ใบ Vicious Plant Worm คือการ์ดใบนี้ครับ เป็น Sea Monster ร่าย 5 ได้ 5-5 แล้วก็มีความสามารถ fearsome แถมมีความสามารถ deep อีก เราก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้ตอนที่เราอยู่ในสถานะ deep การ์ดใบนี้เราก็จะได้บอร์ด 88 เพิ่มเข้ามาถึง 3 ตัวเลยทีเดียว ผมมันน่าจะโกงไปแหละ มันโกงไปแน่ๆ ถ้าเกิดจะ nerf ให้ดีผมว่าเปลี่ยนเป็น Summon 2 ดีกว่า แค่ 2 ใบก็พอครับ แค่ 2 ตัวก็พอ ไม่งั้นมันจะโหดเกินไปแล้ว มีความสามารถ fearsome อีก ก็น่าจะจบกันไปสำหรับ Nautilus ครับสำหรับความคิดเห็นของผมแน่นอนครับ ก็พูดกันมาตั้งนานแล้วแหละว่า เล่นกับเมาไคน่าจะดี ยิ่งอีกฝ่ายนั้น ถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นไม่สามารถแก้ทางการ Obliterate ของเมาไคได้แล้วก็ พวกเรานั้นก็น่าจะชนะเกมนี้ได้อย่าง easy easy เพราะว่าขนาดตัวอย่าง Nautilus เนี่ย ก็มีความสามารถ tough ทำให้สามารถแทงได้นั่นเอง อ๋อ รู้สึกว่าเมื่อกี้นี่จะลืมพูดการ์ดไปใบหนึ่งนะครับ นั่นคือ Jettison เป็นการ์ด spell ร่ายหนึ่งเป็น burst toss การ์ด4ใบ <laughs> เมื่อกี้ลืมพูดโทษทีมันอยู่นอกเรดาร์ผม และตอนนี้เราก็ได้มาถึงกับแชมเปี้ยนคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ปกครองน่านน้ำในแบบที่มันควรจะเป็นกับ Gangplank The ถังส้มเดินได้ ไม่ได้ชื่อนี้เหรอ โอเค เอาใหม่ Gangplank The Saltwater Scourge ก็ชายคนนี้นะเป็นชายที่เคยทำการปล้นสะดมกลุ่ม The Order ของเซตรวมถึง ขโมยเรือเลเวทานของสเวน แต่ก็ต้องตกม้าตายนะครับ ด้วยความสามารถของผู้หญิงคนหนึ่งหรือซาร่าฟอร์จูน หรือที่เรารู้จักกันในเกม League of Legends คือมิสฟอร์จูนนั่นแหละ พร้อมกับความช่วยเหลือของ Twisted Fate และ Graves นะ แต่ว่าความจริงแล้วเขายังไม่ตายนะครับ เขายัง รอดมาจากเหตุการณ์ระเบิดนั้น แล้วก็ได้กลับมาพร้อมกับแขนกล และความมั่นใจที่จะล้างแค้นมิสฟอร์จูนของพวกเรานั่นเอง โดยที่ในเกมนี้ครับ เขานั้นไม่ได้มาพร้อมกับ mechanic ส้มอย่างที่หลายๆคนคิดนะ แต่เป็นแชมเปี้ยนร่าย5ได้ 5-5 พร้อมความสามารถ Overwhelm เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการเรียก Powder Keg ครับ Powder Keg ก็คือถังระเบิดในเกม League of Legends นั่นแหละ ที่ถ้าเกิด stack ของถังอ่ะลดลงเหลือ1แล้ว Gangplank ไปตีถังนั้นก็จะระเบิด เพียงแต่ว่าในเกม Legends of Runeterra ครับ ถังนี้ได้รับความสามารถที่ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียว นั่นคือการความสามารถ Can't Attack และ Can't Block คือ unit เนี้ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้วก็ยังได้รับ debuff Vulnerable คืออีกฝ่ายนั้นสามารถ challenge unit นี้ไปฆ่าได้ และด้วย stat ร่าย0ได้0 1ครับทำให้ unit นี้ค่อนข้างเปราะบางมากๆ แต่มาพร้อมกับความสามารถสุดแปลกอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ Powder Keg นั้นสามารถ stack ได้ stack คือการที่ในเกมนี้ Powder Keg นั้นจะอยู่ในสนามได้แค่ใบเดียว แต่ถ้าเกิดมีการ summon Powder Keg ขึ้นมาอีก มันจะขึ้นข้างๆตัวการ์ดครับว่าคูณ2คูณ3คูณ4ไปเรื่อยๆ แล้วก็ความสามารถหลังจาก stack นะครับก็คือ เมื่อเราใช้การ์ด spell หรือ skill หรือ spell นั้นจะได้รับ extra damage เพิ่มขึ้นมา 1 ตาม stack ของ Powder Keg และก็ทำลายการ์ดใบนี้ครับ เมื่อ spell หรือ skill นั้นนะทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ หรือก็คือเป็นการโจมตีอีกฝ่าย พร้อมกับการที่ถังเนี้ยมันระเบิดใส่อีกฝ่ายอะไรลองคิดกันประมาณนี้แล้วกัน โอเค เราจบกันไปสำหรับ Powder Keg ครับ กลับมาที่เงื่อนไขการ level up ของ Gangplank ดีกว่า ถ้าเกิดเราทำ damage ใส่ Nexus อีกฝ่ายภายใน 5 turn เนี่ย การ์ดใบนี้ก็จะ level up คล้ายๆกับเซจูนี่นะ ผมว่ามันก็น่าจะเงื่อนไขเดียวกันนะครับ แถมการ์ดใบนี้ยังมีพลังโจมตี 5 ขึ้นด้วย ถ้าเกิดไปเล่นพร้อมกับ Stormclaw ก็น่ากลัวอยู่แหละ เปลี่ยนจากหลังจาก level up นะครับ Gangplank จะเปลี่ยน stat จาก 55 เป็น 66 พร้อมได้รับความสามารถใหม่ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon หรือเริ่ม turn ทำการ summon Powder Keg ครับ แล้วก็ยังได้รับความสามารถ Attack ก็คือเมื่อโจมตีdeal 1 damage ใส่ Enemy ทุกตัว และ Enemy Nexus ก็คือตีไปแล้วนี่ค่อนข้างเป็น mechanic ของ Gangplank ในเกมลีกเลยแหละ เพราะว่า Gangplank ในเกมนั้นนะเป็น unit ไม่สิเป็นแชมเปี้ยนตีใกล้แต่ว่ามี skill ระยะไกลค่อนข้างหลากหลาย ทั้ง skill ยิงปืนหรือ skill ถังระเบิดเองก็ใช่ ซึ่งผมก็ค่อนข้างเสียใจนะที่เขาไม่ได้เอา mechanic เรื่องการกินส้มหรือ ulti ของเขามาเข้ามาในเกมการ์ดเกมนี้นะ แต่ก็เป็นเอาเขาจุดเด่นที่สุดของ Gangplank มาครับนั่นคือการเล่นกระถางนั่นเอง ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าเกิดมีการ์ดเกี่ยวกับการยิงปืนใหญ่เนี่ย Cannon Barrel ปะผมจำชื่อ skill ไม่ได้ ก็น่าจะดีนะ โอเคครับ ไปกันต่อกับ unit 3ใบและ spell อีก1ใบนะครับ มาเริ่มที่ unit ก่อนกับ Junk Butcher ได้ 1 ได้ 2 2 ครับ ผมขอบ่นกับไอ้นี่ก่อน คือ stat ของตัวนี้คือมันโกงมากเลย มันคือซิเทียที่มีความสามารถครับซิเทียคือ unit ได้ 1 ได้ 2 2 เพียงแต่ว่าซิเทียนั้นเป็น unit ปกติไม่ได้มีความสามารถอะไร ถ้าเกิดมาเทียบกับไอ้ Butcher นี้แล้วก็เขามีความสามารถ Plunder ครับ เปลี่ยน stat จาก 2 2 เป็น 3 3 เราได้ 1 ได้ 3 3 คือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโกงในช่วงต้นเกมมากๆเลยทีเดียว เอาจริงๆนะมันโกงมากเลยอะมันเอาไปกัน Fearsome เลยก็ได้นะเนี่ย โอเคช่างมันเถอะปล่อยให้ Riot ไป nerf ใหม่ ต่อไปครับกับ Petty Officer ร่าย 3 ได้ 3 1 ครับ ความสามารถเมื่อเล่นการ์ดใบนี้ Summon Powder Keg หรือ Summon Ally ของเราที่มี cost 1จากฟังก์ชันไหนก็ได้ ฟังก์ชันไหนก็ได้ก็หมายถึงไม่ว่าจะเป็น unit ที่ต้อง summon มาด้วยเงื่อนไขพิเศษ หรือว่า unit ใน deck หรือ unit ที่ตายไปแล้วก็น่าจะทำได้นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะสำหรับคำว่าฟังก์ชัน โอเคครับ ไปกันต่อกับการ์ดใบสุดท้ายก็คือunit ใบสุดท้ายก็คือ Deadway Deckhand ได้2ได้2 2 ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการ summon Powder Keg ก็จะที่ดูก็น่าจะรู้แล้วนะว่า Gangplank นี่เล่นกับ คือ Gangplank เป็น unit ที่เล่นเดี่ยวๆได้ เป็นแชมเปี้ยนที่เล่นเดี่ยวๆได้ คือการ summon Powder Keg มาเยอะๆแล้วก็ใช้ Extra Damage เนี่ยต่อศัตรูจนศัตรูนั้นตายไปเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ์ดเวทมนต์สุดโหดครับ กับ Parry ร่ายหนึ่งเป็นการ์ด slow คือ Parry เนี่ยมันเป็น skill Q ของ Gangplank ในเกมลีกนะ คือ Gangplank จะทำการยิงปืนใส่ minion หรือว่าแชมเปี้ยนของอีกฝ่าย แล้วถ้าเกิดเจ้านั่นตายเนี่ยเราก็จะได้เงินมาอัปเกรด ulti แต่ว่าในเกมนี้ครับเปลี่ยนความสามารถเป็นการ deal หนึ่งใส่อะไรก็ได้ และหากอะไรก็ได้เนี่ยเป็น unit แล้วก็ ถ้าเกิด Parry ฆ่า unit ตัวนั้นได้ ก็ทำการ deal หนึ่ง damage ใส่ Enemy Nexus ครับ ซึ่งด้วยความสามารถนี้เอง ถ้าเกิดเราไปผสมกับ Powder Keg ที่มี 4 stack แล้วก็จากการ deal 1 damage ใส่อะไรก็ได้ ก็จะกลายเป็นการ deal 5 damage ใส่อะไรก็ได้นะครับ และถ้าเกิด5 damage นั้นฆ่า unit ได้แล้วก็ อีกฝ่ายก็ต้องเสียเลือด Nexus ของอีกฝ่ายก็จะเสียเลือดไป 5 เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วผมจะมาสรุปเกี่ยวกับ mechanic ต่างๆ ที่น่าจะถูกเพิ่มเข้ามานะ ในแต่ละ deck ในแต่ละรูปแบบของแชมเปี้ยน มาเริ่มกันที่ Fizz เลยครับ คือ Fizz เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนตัวเล็กๆที่ไม่ได้น่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นกับเกมยกเว้น Chum the Water นะ Chum the Water ส่งผลแน่นอน แนวทางการเล่น Fizz แล้วก็แอดจูนะน่าจะเป็นการเล่น support คู่กับ deck อื่นๆ มากกว่า deck เก่าๆเนี่ยอาจจะมาช่วยได้ deck ที่เน้น spell อย่างเช่น Karma หรือ Heimerdinger อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน Nautilus น่าจะเล่นเดี่ยวๆได้เลยแหละ เป็น Big Bilgewater ถ้าเกิดเล่นคู่กับ Big f a i l y a r d ด้วยก็น่าจะน่าสนใจ หรือเล่นกับคู่กับ Maokai ตอนที่ผมบอกก็น่าจะน่าสนใจเช่นเดียวกัน ก็ถ้าเกิดเล่นคู่กับ Big f a i l y a r d ก็อย่างเช่นเอา Stormclaw มา แล้ว Nautilus เรา level up ก็เราก็จะได้ Nautilus 13 13 ที่มีความสามารถ Overwhelm นะครับ อีกฝ่ายร้องเลยแหละ แต่ว่าแนะนำให้เล่นคู่ Maokai ดีกว่าครับ เพราะว่า Maokai นั้นมีความสามารถ toast อยู่แล้ว และการ์ดของ Shadow Isles ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็มีความสามารถ toast ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราเล่น Nautilus คู่กับเหล่า Shadow Isles ที่มี toast เนี่ย น่าจะเป็นการปิดเกมอีกฝ่ายได้ในช่วง mid lane ที่ดีมาก แล้วก็สุดท้ายกับ Gangplank ครับ ความจริงแล้ว mechanic Powder Keg เนี่ยน่าจะเป็น mechanic ที่เล่นเดี่ยวๆเลยก็ได้แหละ ถ้าเกิดเราจะเล่น Gangplank เป็น deck หลักนะ ก็ควรจะเอา unit ที่ summon Powder Keg ได้เยอะๆหน่อยเข้ามานะครับ แล้วก็พยายาม protect เจ้าการ์ดใบนี้ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างบอบบางซะเหลือเกิน ก็จบกันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามด้วย เพราะว่าตอนนี้ทางช่อง MasterNova ของเรามี 300 Subscribe แล้ว ซึ่งในคลิปหน้าครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแชมเปี้ยนอีก 2 คนนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ในวันที่ 27 นะ ก็ได้มี รีโวของแชมเปี้ยนคนนั้นออกมาแล้วนั่นคือ Twisted Fate นะครับ คนสุดท้ายก็น่าจะเป็น Miss Fortune แหละ ไม่น่าผิดพลาดอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายเจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is a good day to eat the powder ไว้เจอกันใหม่ กับ Destiny Card นะครับ